ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะกร TV วันนี้ครับเราจะเกม เออ Free Fire นะครับ เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันในโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับ เราจะใช้แค่ยานะครับ ไม่สู้กับใครไม่บวกกับใครให้เพื่อนบวกแทนนะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ไปดูในช่องเขาครับ ผมก็เห็น วิธีนี้ก็ชนะมาหลายแล้วด้วยครับ ปั๊มยากันหมอกนะครับ ดูก่อน เออผมยังอัดอยู่ เนี่ย ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอไปด้วยนะครับ เราจะใช้แค่ยาไม่ยิงไม่ยิงใครเลยครับ เราจะใช้แค่ยานะ เป็นไงบ้างครับผมต้านหมอกได้ครับ หรือว่าไม่ได้วะ เดี๋ยวคนมันก็ตายเองมั้ง ผมต้านหมอกน่าจะได้มั้งหรือว่าไม่ได้ครับท่านผู้ชม เออเจ็บเออเออเออ เออเออ ผมว่าข้างด้านฝั่งเขาน่าจะตายกันแล้วมั้งหรือว่ายังไม่ตายกันหมด เลือดเหลือแค่นี้ครับ ชนะครับโอ้โห เป็นไงครับ เออดูอีกเชื่อเชื่อ เราจะซุ่มอย่างเดียวไม่บวก ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น รอยเพื่อนเขาฆ่ากันตายเองครับแล้วจากนั้นได้จังหวะนะครับเราก็ปั๊มยาเลย หรือก็ปั๊มยา ว่าผมจะแพ้วะ อะไรนั่นอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ อุ้ย เรารีบแอบก่อนเดี๋ยวคนมาเห็น ครับ อุ้ยหลัก ถ้ามันแหลกก็ขอไปด้วยนะ กั้นไว้กั้นไว้ น่าจะตายแล้วเนี่ย อุ้ยเพื่อนตายแล้วโทษนะเพื่อน เออโอ้เจ็บ โอ้เจ็บ โอ้ย โอ้ผมน่าจะแพ้เนี่ย จะแพ้ไม่ว่ารู้เนี่ย แต่ผมมีหิตอยู่นะโอ้เจ็บโอ้เจ็บโอ้เจ็บ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยหรือว่าจะแพ้วะเนี่ย หรือว่าไม่แพ้ผมน่าจะแพ้เพราะไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่แพ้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 เต้นท่าให้ดูเลยไม่แพ้ ยังไงก็ไม่แพ้ ผมเสียเรียนมาบอกเลย ไม่แพ้เห็นไหมชนะ ผมอัดอยู่ไหมเนี่ยเอาอัดอยู่ นี่ก็ประมาณบ่ายหนึ่งนะครับบ่ายหนึ่งสามสิบแปดนะ อุ้ยผมเล่นรถเขาขี่เยอะ เจ็บหน้าดู ครับ อุ้ยแหลกแหลก ภาพไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย เจ็บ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  เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว กั้นในวอกั้นในวอเลยแม่เข้ามา เราจะปั๊มยาอยู่ในนี้แหละ เฮือเจ็บเฮือเจ็บเท่นอ เจ็บเท่นอ หมวกยังไม่มาเลยเจ็บเต้งอย่างเนี้ย เอ้ย เอ้ย เฮือเฮือเฮือเจ็บเท่นอ เจ็บเท่นอ ผมอัดอยู่ไหมนะอ๋ออัดอยู่ มันเจ็บเท่นอ แต่ไงยาผมมีเยอะนะมีกี่กล่องมันเนี่ย เฮือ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  เฮือเฮือ เฮือ สงสารหมา โอ้ยแพ้ โอ้ยมันสิแตกแล้ว ผมขอ stop ก่อนนะครับโอ้ยขอ stop ก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้ครับเนี่ยครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงตรงนี้แล้ว ดูก่อนอ๋อ มาแล้ว เดี๋ยวปั๊มยาก่อน วางก่อน เฮ้ยระเบิดไฟปาระเบิดมาเนี่ย เราต้องกั้นให้หมดนะครับ โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้โห วงโคตรเจ็บ ยังไงก็ต้องชนะให้ได้ หรือว่าเพวะเนี่ย ชนะชนะชนะเราต้องพูดว่าชนะนะครับถึงจะชนะ ชนะชนะชนะ ชนะชนะโอ้ยชนะเฉย เจ็บนะเนี่ย ตอนนี้ผมจะกั้นบนบ้านนะครับ แอบไปก่อน แอบก่อนเห็น ฮึบอดุบก่อนอดุบอดุบอดุบ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยท่านผู้ชมว่าผมจะชนะไหมเนี่ย ท่านผู้ชมว่าถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์อะไรล่ะเอ้ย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  อุ้ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ดีบอดีบอดีบอดีบโอ้เจ็บ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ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  เจ็บเจ็บชิบครับ โอ้ยผมขอตัวลาดีกว่าไหมเนี่ย ผมนานแล้ว เอาละชมผมก็ขอสต็อป อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปแล้วครับไป